สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะวันนี้ เรามาอยู่กับเกม Car Parking นะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาสอนหาตังในเกม Car Parking ให้ได้ทีละเยอะๆหรือว่าให้ได้เร็วๆนะครับ ฉบับของผมเองนะ ผิดพลาดตรงไหนก็ขอโทษด้วยนะคะ แล้วขอโทษที่ไม่ได้ลงคลิปนานนะครับ ไปทำช่อง TikTok มา ก็เลย ไม่ได้ลงคลิปนะครับ อันนี้คือหน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ โหลดได้ที่ Android iOS iPad ได้ทุกอย่างเลยนะครับ แต่ ในคอมผมไม่แน่ใจนะครับ ในคอมในโน้ตบุ๊กนะครับ อันนี้คือเริ่มเกมมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ แต่ว่าผมเล่นไปเรื่อยๆ แล้วก็เลยมีเงินเยอะประมาณเท่านี้นะครับ ปกติเนี่ยถ้าเราเริ่มเกมมาเนี่ยมันก็จะมีเงิน 25,000 กับตรงนี้0ตรงนี้ 25,000 นะครับ อ่ะ อันนี้ผมเล่นจริงๆผมเล่นมานานแล้ว แล้วก็เลิกเล่นแล้วก็กลับมาเล่นใหม่นะครับ นี่เลยนะครับ วิธีการหาเงินนะครับ คือกด start ครับ อ่ะ อย่างแรกนะครับ มันจะมีตรงนี้ แต่ของผมกดไปแล้วนะคะ มันจะเป็นอันเดียวกันกับ ตรงโซเชียลตรงนี้นะครับ ให้กด ให้แบบ ตรงนี้มันก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ว่าของผมไม่มีเพราะว่ากดไปแล้ว ให้กดตรงนี้ปุ๊บ มันก็จะไปหน้า Google หรือใครมีแอปก็จะไปตรงแอปนะครับ พอกดปุ๊บไม่ต้องไปทำอะไรนะครับ กดปุ๊บกลับมาแอปนี้เลย จนกว่าตรงเนี้ยมันจะไม่ขึ้นนะครับ พอได้อย่างนี้มาแล้วนะครับ ก็ให้เรากด start กด level ดูเลเวลที่1ครับ เลเวลที่1 easy parking ปึ๊บ นี่นะครับ ตรงนี้ให้เรากดปุ๊บ เล่น เล่นอย่างนี้เลย มันก็จะได้ทีละ1,000นะครับ แล้วแต่เวลาด้วยเห็นไหม ทีละ1,000ปึ๊บ นี่นะครับ ได้ทีละ1,000หรือถ้า คุณน่ะต้องทำอย่างนี้ไปเยอะๆ จนกว่าคุณจะขี้เกียจ นะครับ แล้วต่อมานะครับ ให้กดตรง Single Player กด City กด Start รอแป๊บหนึ่งนะครับ คุณก็จะมาอยู่ในหน้านี้นะคะ แล้วก็ให้เราเนี่ยขับไปครับ จะเจอกล่องเขียวๆแถวๆนี้นะครับ นี่ แถวนี้ นะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกการสอนหาเดี๋ยวผมจะทำคลิป การหากล่องเขียวให้นะครับ แต่อันนี้เป็นคลิปแบบ ชิวๆนะครับ แบบสอนหาตังค์ไปด้วยในตัวตอนต้นคลิปนะครับ งั้น ช่วงสอนหาตังค์เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปเล่นกันในเซิร์ฟออนไลน์กันครับ บ๊ายบาย เอ้ยไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ ยังไม่บ๊ายบายเดี๋ยว มึน เดี๋ยวเราจะไปเล่นกันในเซิร์ฟออนไลน์นะครับ ไปกันเลย นี่นะครับ เรากำลังจะมาดูเซิร์ฟออนไลน์นะ นี่เลยนะครับ ถ้าเสียงอะไรเข้ามาก็ขออภัยด้วยนะครับ อ่ะ นี่เลย นั่งไงเนี่ย นั่งนี้เนาะ แล้วก็ไปอย่างนี้เลยนะครับ เซิร์ฟออนไลน์เห็นไหมทุกคน ว้าย เดี๋ยวเมาส์ร่วง ตายละ รอแป๊บนึงนะ โอเคได้แล้วทุกคน อ่ะ ลงมาอย่างนี้ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ ปึ๊บ เอาไว้นี่ละกัน มีคนขายรถอยู่ตรงนี้เพียบเลยทุกคน เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับ คลิปนี้มีความยาวน่าจะไม่เกิน 10 นาทีนะครับ สำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาว่างก็สามารถมาดู โอ้ยเนาะจะชนอยู่แล้วกระตุกมาก ดูแต่ละคนขาย นี่ ทุกคนดู 20 ล้าน 35 ล้าน 25 ล้าน คืออะไร คือเขาชอบตั้งราคาเวอร์ครับ ใช่ ก็เป็นประมาณนี้แหละ เดี๋ยวคลิปต่อไปน่าจะเป็นคลิปไปออกทริปด้วยกันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ แค่จะมาสำรวจแมปเฉยๆนะครับ ใครที่อยากจะโหลดเล่นสามารถไปโหลดเล่นได้นะครับ ใน iOS Android อะไรอย่างนี้มีหมดครับ มีสำรวจแมปนะครับ มันก็จะมีตรงนี้ด้วย สามารถตรงนี้ครับ บางคนไม่ถนัดเป็นพวงมาลัยแบบนี้ สามารถกดตั้งค่า กดกราฟิก เอ้ย ไม่ใช่กดค่าหรอ กด interface ครับ เลือกลง control นะครับ จะเป็น arrow เป็นลูกศรแบบนี้ อย่างนี้นะครับ ก็ได้ หรือว่าจะเป็นแบบทิวนะครับ ก็คือแบบอย่างนี้ เลี้ยว อย่างนี้นะครับ เนี่ย เห็นไหม หรือว่าจะเลี้ยวอย่างนี้ก็ได้ นะครับ แต่ส่วนตัวผม อุ๊ย ส่วนตัวผมชอบแบบวิวมากกว่านะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาสำรวจแมพ City 1 นะครับ อันนี้เป็นเกม Car Parking EP ที่ 1 นะครับ มันจะมีตรงนี้นะครับ แล้วก็มีตรงนี้นะครับ ปึ๊บ ชึบ นี่นะครับ แมปก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ สำหรับแมปก็จะมีประมาณนี้นะครับ โอ๊ย กล้องไม่เห็นเลย อ่ะ เอา พัง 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 ชน ชนอยู่แล้ว นี่นะครับ ในแมปเนี่ยเห็นไหม ไม่ได้มีแค่ตรงนี้นะครับ ซูมออกมา มีตรงนี้ ตรงนี้ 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 นี่นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ละครับ แล้วเจอกันใหม่ภายในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ